สิบแปดหลายิงลูกนี้เรียบร้อย
ปัญหาที่ใหญ่ยิ่งกว่าฟอร์มของ Man U การได้คนเก่งแต่ไม่สามารถปลุกความกระหายอาจจะทำให้ทีม หาย ผู้ถือหุ้นล่าสุดจิมแรดคลิฟเนี่ยที่เข้ามาดูแลเรื่องกีฬาของทีมไม่พอใจมากๆ แชมป์จัดไป ปัญหาที่ใหญ่ยิ่งกว่าฟอร์มของ Man U โอ้โห เกมล่าสุดสุด shocking หลายคนช็อก อินซีพาเลสเปิดบ้านเจอกับ Man U อินซีบลูเรดทะยานงดงาม สตาร์ทจาก มิเชลโอลิเซ่แหวก สาม all the way หนึ่งศูนย์ แค่ สิบเอ็ด นาทีก่อนจบครึ่งแรก หก นาที two on two สองต่อสอง ชองมาเทธา บ้าไปแล้ว ทีมอันดับที่ สิบสี่ ซีซั่นนี้นำอันดับ สาม ซีซั่นก่อน สองศูนย์ แล้วนี่แค่ครึ่งแรกนะจ๊ะ แล้วเปิดครึ่งหลังแทนที่ Man U จะรีบไล่ กลับเป็นเจ้าบ้านใส่สกอร์เพิ่มเป็น สามต่อศูนย์ ฮะ และนี่คือช็อตเด็ดของความขยันไล่เข้าไปมันกดดันสวรรค์จะมาเองชกได้ จัดได้ สี่ศูนย์ เอ็น ซี Crystal สี่ Man U ศูนย์ ความพ่ายแพ้นี่เนี่ยถ้าเกิดเปรียบให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย เหมือนกับบาเยิร์นแพ้ไมนซ์ศูนย์ต่อสี่ เหมือนบาร์เซโลนาแพ้มายอร์กาเหมือนยูเวนตุสแพ้เอมโปลีถ้าใกล้ตัวก็เหมือนกับบุรีรัมย์บุกไปแพ้ตราดศูนย์ต่อสี่นะฮะคือมันเกิดขึ้นได้แต่พอเกิดกับทีมใหญ่ก็แค่มีคนสนใจแล้วก็วิจารณ์มากขึ้นเท่านั้นเอง Man U อยู่ที่ แปด แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปีที่แพ้ สิบสาม เกมส์ในลีก และถ้าจบที่ แปด เนี่ยจะเป็นการจบที่ต่ำสุดในรอบ สามสิบสี่ ปี ไม่พอฮะ อาจจะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปซีซั่นหน้าเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสี่ ปีด้วย ซึ่ง การแพ้เนี่ยเข้าใจได้ฮะ แต่การแพ้แบบกระจุยกระจาย เช่น เนี่ย แพ้แมนซิตี้ สามต่อหก เนี่ยโดนคนก็ยิง หก ลูกเนี่ยแพ้ ศูนย์ต่อสาม ต่อบอร์นมัธ นิวคาสเซิล แล้วก็เซบีย่า แพ้ ศูนย์ต่อสี่ ให้ทีมเบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน แล้วก็พาเลส และที่เจ็บใจที่สุดก็คือโดนลิเวอร์พูลจัดไป เจ็ดศูนย์ เนี่ยแหละครับ สิบสาม นัดที่แพ้เนี่ยยิงได้ สิบ เสีย ห้าสิบ ถ้าเกิด แปลง่ายๆก็คือแต่ละนัดเนี่ยยิงไม่ถึงลูกแต่เสียนัดละเกือบสี่คือมันเละเกินไปสำหรับ Man U ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆคงไม่มีใครรู้เพราะถ้ารู้ก็คงไม่เกิดแบบนี้แต่สิ่งที่แชมป์จัดไปเห็นและคิดว่าเป็นปัญหาแล้วคิดว่าเราคนทั่วไปสามารถทำได้ดีกว่ามาลองฟังดูฮะหนึ่งครับคือนักเตะมีคุณภาพฮะแต่การที่ได้แชมป์มาก่อนและไม่ใช่คนที่ ambitious ทะเยอทะยานฝันไกลอาจจะขาดความกระหายเพราะว่าไล่ตั้งแต่โกถึงหน้าฮะอังเดรโอนาน่าเนี่ยก็เคยได้แชมป์ลีกฮอลแลนด์จอห์นนี่เอเวนส์เนี่ยหลังกลางเคยคว้าแชมป์กับ Man U ตั้งแต่ยุคทองตั้งแต่สิบหกปีก่อนลิซานโดรมาร์ติเนสก็เคยได้แชมป์ลีกฮอลแลนด์แล้วก็แชมป์โลกกับอาร์เจนตินา ราฟาวารานนี่ก็ได้สามแชมป์ลีกสเปนสี่แชมป์ยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกมากองกลางรับเนี่ยคาซิมิโร่ ก็สามแชมป์ลีกสเปนห้าแชมเปี้ยนส์ลีก กลางรุกคริสเตียนอีริกเซน ก็เคยคว้าแชมป์ลีกดัตช์แล้วก็แชมป์ลีกอิตาเลียซึ่งก็การันตีแล้วนะครับการได้คนเก่งแต่ไม่สามารถปลุกความกระหายอาจจะทำให้ทีมจุดๆๆหาย เจดอนแซนโชก็เป็นกรณีที่น่าสนใจมากๆฮะว่าบางครั้ง มีของดีไม่พอต้องใช้เป็นด้วยคือ Man U เนี่ยซื้อปีกซ้ายดาวรุ่งเมื่อสองปีก่อนในราคาเกือบ สามพัน ล้าน แต่สองปีผ่านไปเนี่ย ค่าตัวของแซนโชร่วงลงไปสี่เท่าเหลือไม่ถึงพันล้านไม่เป็นที่ต้องการถึงขนาดส่งให้เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ในเยอรมนียืมตัวซึ่ง อันนี้เนี่ยฟังแล้วเจ็บใจจริงๆฮะ Man U ซีซั่นหน้าอาจจะไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปแต่แซนโชที่ทีมไม่เห็นค่าไม่สามารถรีดศักยภาพออกมาได้ถูกส่งไปให้ดอร์ทมุนด์ล่าสุดเพิ่งพาทีมชนะแชมป์จากฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์แมงสองนัดแล้วก็พาทีมเข้ารอบชิงถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดปีเรียบร้อยทำให้อดคิดไม่ได้ฮะว่า Man U ดังเพราะดีหรือดีเพราะดังเหมือนอาหารที่เรากำลังนิยมกันมันพิเศษเพราะแพงหรือแพงเพราะพิเศษหากใครคิดได้ก่อนหากใครบรรลุก่อนคนนั้นมีความสุขก่อนชนะก่อน และปัญหานี้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นฮะแชมป์จัดไปชื่อว่าปัญหาเนี่ยลึกกว่านั้นอีกเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยไม่ได้อยู่ได้เฉพาะแค่นักเตะแฟนบอลฮะ ถ้าคุณยังไม่สนใจแฟนเนี่ยวางขยะในสนามเละเทะหลังคาน้ำรั่วถ้าคุณยังดูแลคนรักไม่ได้เนี่ย ทีมจะรุ่งได้ยังไง ความสะอาด ความ messy เนี่ยนะฮะคือคำตอบที่ crystal clear ยิ่งกว่าการแพ้ศูนย์ต่อสี่นัดล่าสุด พี่น้อง ซี เจ พี ฮะ ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณยังไม่พับผ้าให้เรียบร้อยถ้าคุณยังเข้าห้องน้ำและสะบัดน้ำให้พื้นเลอะ ไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่มีทางเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นเพราะโลกของคุณเองเนี่ย ยังซกมก สอดคล้องกับสิ่งที่ผู้ถือหุ้นล่าสุดที่เข้ามาดูแลเรื่องกีฬาของทีมไม่พอใจมากๆฮะ จิมแรดคลิฟเนี่ยเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอังกฤษ วงในบอกว่าได้มีการเขียนจดหมายให้กับพนักงานทุกคนของ Man U ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าฟอร์มคือความสะอาดความซกมกไร้ระเบียบของเราทั้งในสนามซ้อมและสนามแข่ง โดยในอีเมลระบุประมาณว่า ผมตกใจมากที่มีหลายที่ messy มาก ห้องไอทีของเราเห็นแล้วน่าอับอายห้องนักเตะดาวรุ่งก็ไม่ไหว ผมกลัวว่าถ้าเราไม่รีบปรับทันที แขกสำคัญที่มาเยือนจะยี้สปอนเซอร์จะไม่เข้านักเตะดังจะไม่มาเพราะบ้านเรามันสกปรก นี่เป็นสิ่งเล็กๆแต่ถ้าคุณทำแค่นี้ไม่ได้ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือมีทีมงานจำนวนหนึ่งสะใจมากนะฮะเพราะว่าปัญหานี้มีมานานแล้วแต่ยังไม่มีการแก้ไขกันอย่างจริงจังซึ่งตอนนี้หากใครยังไม่เปลี่ยนพนักงานทุกคนเสี่ยงโดนตัดอภิสิทธิ์ฮะจากสมัยก่อนในนัดสำคัญเนี่ยแต่ละคนจะได้ตั๋วฟรีสองใบก็คือเราได้แล้วก็สามารถพาเพื่อนได้อีกหนึ่งคนที่อยู่มานานรวมไปถึงผู้บริหารสามารถพาเพื่อนแล้วก็ครอบครัวมาชมเกมได้แถมสโมสรยังดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายรถรับส่งอาหารแล้วก็ที่พักรวมไปถึงมีปาร์ตี้ตอนสิ้นปีแต่ตอนนี้ไม่ไหวฮะมีการแจกใบเหลืองแล้วนะฮะตั๋วลดให้แค่คนละใบส่วนการเดินทางทุกคนต้องควัก หนึ่งพัน บาทจ่ายค่ารถกันเอง นี่แหละครับพี่น้องฮะวันนี้เราทุกคนสามารถชนะทีมระดับโลกได้ นักเตะทั่วไปไม่สนใจเวลาเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยทิ้งขยะสร้างความเลอะเทอะแต่ตอนจบก็ให้พนักงานมาทำความสะอาดเพื่อสร้างภาพถ่ายรูปว่าโอ้โหเนี่ยเราเจ๋งแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ครับว่า ระหว่างนั้นเป็นอย่างไร เราจะเหนือกว่านั้นได้ฮะ ทำไมเราไม่มีวินัยตั้งแต่ตอนเข้าห้องมีความรับผิดชอบถอดใส่เก็บทิ้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้ตอนที่เดินออกมาคลีนสะอาดไทดี้เรียบร้อยเป๊ะเหมือนตอนเข้าโดยไม่ต้องพึ่งพนักงานทำความสะอาดมากวาดขยะเก็บความมักง่ายเห็นแก่ตัวของเราเองถ้าเราสามารถทำได้คุณเหนือกว่าทั้งนักเตะและทีมระดับโลกนักกีฬาอาชีพมีวันเล่นแล้วเลิกแต่คำว่าคนดีมีคนชมตลอดชีวิต